ซองอีบินหญิงสาวเกาหลีวัย ยี่สิบห้า ปีมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมกระเป๋าลากสองใบและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเธอเพิ่งบินข้ามโลกจากกรุงโซลมาเมืองไทยเพื่อพักร้อนสามวันเต็มประเทศไทยนะเหรอชาวไทยคงต้องชี้ทางให้ฉันทุกขั้นตอนแน่ๆเลยเธอคิดในใจด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เมื่อก้าวออกจากสนามบินเสียงแอร์ที่อบอวลและกลิ่นอาหารริมทางทำให้เธออดหัวเราะไม่ได้โอ้โหกลิ่นนี้เหมือนตลาดสตรีทฟู้ดในละครเกาหลีเลยแต่เข้มข้นกว่ามากเธอก้าวไปตามป้ายรถแท็กซี่อย่างมั่นใจจนกระทั่งพบกับแท็กซี่คันแรก ไปสุขุมวิทค่ะเธอบอกคนขับแท็กซี่ด้วยสำเนียงเกาหลีเต็มร้อยแต่คนขับแท็กซี่มองหน้าเธอแล้วหัวเราะ พร้อมกับถามภาษาไทยที่เธอไม่เข้าใจเอาเลย เอาฉันต้องพยายามพูดไทยเหรอฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกฉันอ่านรีวิวมาแล้วคนไทยใจดีทุกคนเธอพูดพลางหัวเราะในใจแต่แท็กซี่ก็ยังขับออกไปด้วยรอยยิ้มและการพยักหน้าที่เธอไม่เข้าใจ หลังจากเดินทางไปยังโรงแรมซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพซองอีบินเริ่มสำรวจบริเวณโดยรอบเธอเจอร้านอาหารริมถนนที่เต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศและเสียงสับถังผักเธอจ้องไปที่เมนูภาษาไทยพร้อมภาพอาหารชวนน้ำลายแต่ก็หัวเราะเบาๆโอ้โหดูเหมือนฉันจะต้องใช้ Google Translate ช่วยแล้ว สิ่งแรกที่ทำให้เธอขำจนต้องหัวเราะดังๆคือตลาดน้ำที่เธอคิดว่าคนไทยจะพายเรือช้าๆและสงบเหมือนในหนังแต่กลับพบว่าพ่อค้าแม่ค้าแข่งกันเรียกลูกค้าเสียงดังเหมือนประกาศขายของในสนามกีฬานี่มันคือตลาดน้ำหรือการแข่งขันโฆษณาสินค้าเธอหัวเราะและถ่ายรูปทุกอย่างเก็บไว้ในมือถือ แต่แล้วความขำขันก็ถูกทดสอบเมื่อเธอพยายามสั่งต้มยำกุ้งแต่กลับได้ก๋วยเตี๋ยวรสจัดจ้านแบบที่เธอไม่เคยทานมาก่อนเธอส่ายหน้าและหัวเราะออกมาดังๆโอ้นี่มันเผ็ดเกินไปสำหรับฉันแล้ว แม้จะยังหัวเราะไม่หยุดแต่ในใจเริ่มมีความสงสัยเล็กๆว่าเอฉันคิดว่าคนไทยต้องเป็นอย่างในรีวิวที่อ่านมาแต่ทำไมทุกอย่างมันแปลกๆแบบนี้ ในสามวันที่เหลือเธอจะต้องเจออะไรอีกมากมายทั้งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขับเร็วเหมือนแข่ง เอฟ หนึ่ง ถนนที่รถติดจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้และอาหารท้องถิ่นที่เผ็ดจนแทบลืมหายใจ ตอนแรกจบลงด้วยรอยยิ้มของซองอีบินเธอยังคงหัวเราะกับความวุ่นวายรอบตัวแต่ลึกๆในใจเริ่มเกิดความสงสัยว่าจริงๆแล้วเธออาจจะคิดผิดเกี่ยวกับประเทศไทยไปทั้งหมด ซองอีบินตื่นเช้าในวันรุ่งขึ้นด้วยความตื่นเต้นเธอวางแผนจะไปเยือนวัดอรุณและพระบรมมหาราชวังเพราะคิดว่านี่คือสิ่งที่แท้จริงของไทยแต่ความคิดแบบนักท่องเที่ยวมือใหม่ของเธอเริ่มสะดุดตั้งแต่ก้าวออกจากโรงแรม ก่อนอื่นคือเรื่องมอเตอร์ไซค์รับจ้างเธอเห็นชายหนุ่มคาดหมวกกันน็อกสีสันฉูดฉาดโบกมือเรียกเธอด้วยรอยยิ้มบอกค่าโดยสารเพียงห้าสิบบาทโอ้ถูกมากต้องลองเธอคิดพลางขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ทันทีแต่เมื่อรถเริ่มเคลื่อนเธอพบว่ามันเร็วเหมือนรถแข่ง เอฟ หนึ่ง ในสนามโค้งซอยเล็กๆโอ้ยหยุดหยุดฉันกลัวแล้วเธอร้องออกมาแต่คนขับกลับหัวเราะแล้วบอกเป็นภาษาไทยที่เธอไม่เข้าใจก่อนจะซิ่งต่อไปอย่างมั่นใจซองอีบินยึดมือจับแน่น มือของเธอสั่นไม่หยุดแต่ในใจก็เริ่มหัวเราะกับความกล้าของตัวเอง เมื่อมาถึงวัดอรุณเธอประทับใจกับสถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามทุกอย่างสูงตระหง่านและเต็มไปด้วยรายละเอียดซับซ้อนแต่ความสงบกลับถูกทำลายด้วยเสียงนักท่องเที่ยวและเด็กๆที่วิ่งเล่นบนลานวัด ซองอีบินลองถ่ายรูปตัวเองกับเจดีย์สูงเธอพยายามโพสท่าเหมือนในรีวิวท่องเที่ยวแต่มีชายชาวไทยตัวเล็กๆวิ่งผ่านกล้องเต็มๆทำให้ภาพออกมาไม่สมบูรณ์เธอหัวเราะออกมาเบาๆและคิดว่านี่มันสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะ ต่อมาเธอเดินไปตลาดท้องถิ่นที่ขายผลไม้และของที่ระลึกแต่สิ่งที่ทำให้เธอหัวเราะจนต้องเอามือกุมท้องคือแม่ค้าขายส้มตำที่ใช้พริกจนเธอแทบร้องไห้ ฉันสั่งแบบไม่เผ็ดแต่ทำไมมันเผ็ดจนเหมือนไฟไหม้ปากเธอคิดพลางหัวเราะกับตัวเอง หลังจากทานอาหารเรียบร้อยเธอตัดสินใจไปลองการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ความสับสนเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง โอ้ต้องรูทนี้แล้วเปลี่ยนสายตรงไหนนะเธอพยายามเปิดแผนที่บนมือถือแต่คนรอบข้างดูเหมือนจะวิ่งไปอย่างรวดเร็วซองอีบินต้องวิ่งตามเหมือนนักวิ่งมาราธอนในกรุงเทพเธอหัวเราะออกมาเพราะความวุ่นวายนี้แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเหมือนปลาที่เพิ่งขึ้นจากน้ำ ช่วงบ่ายเธอไปเยือนสวนลุมพินีเพื่อพักผ่อนแต่ที่นี่ก็ไม่เงียบสงบอย่างที่คิดเด็กๆวิ่งเล่นคนเล่นวอลเลย์บอลและคนแก่ที่ออกกำลังกายทำให้สวนเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเธอหัวเราะเมื่อเห็นลิงจิ๋วที่วิ่งเล่นบนต้นไม้เหมือนกำลังสอดส่องนักท่องเที่ยว วันนั้นซองอีบินเริ่มตระหนักว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ก็เต็มไปด้วยชีวิตและความสนุกสนานความคิดเดิมๆที่เธอมีเกี่ยวกับความเรียบร้อยและสงบของไทยเริ่มสั่นคลอนเธอเริ่มสงสัยว่าบางทีสิ่งที่ฉันหัวเราะในตอนแรกอาจจะเป็นเพราะฉันยังไม่เข้าใจความเป็นจริงของที่นี่ คืนวันนั้นขณะนั่งจิบชาเย็นบนระเบียงโรงแรมเธอคิดย้อนกลับไปถึงสามวันที่ผ่านมาหัวเราะของเธอเริ่มเปลี่ยนจากการเยาะเย้ยเป็นความตื่นเต้นและชื่นชม และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซองอีบินเริ่มเรียนรู้ว่าบางครั้งการหัวเราะไม่ได้หมายความว่าเธอเข้าใจทุกอย่างแต่หมายความว่าเธอพร้อมจะเรียนรู้ เช้าวันใหม่ซองอีบินตื่นแต่เช้าเพื่อไปลองสัมผัสอาหารเช้าแบบไทยแท้ๆเธอคิดว่าอาหารเช้าในไทยคงเรียบง่ายเหมือนข้าวต้มหมูในละครเกาหลีแต่สิ่งที่พบกลับทำให้เธอหัวเราะทั้งวัน ร้านอาหารเล็กๆข้างถนนมีโต๊ะไม้เรียงกันแน่นหนากลิ่นสมุนไพรและเครื่องเทศลอยมาตั้งแต่หน้าร้านเธอเดินเข้าไปและสั่งข้าวมันไก่แบบไม่ใส่เผ็ดแต่กลับได้รับข้าวมันไก่ที่มีกระเทียมเจียวโรยมาอย่างหนาและน้ำจิ้มรสเข้มที่ชวนให้เธอสั่น โอ้นี่มันเผ็ดแบบร้อนแรงมากเธอร้องออกมาแล้วหัวเราะลั่นโต๊ะแต่คนรอบข้างกลับยิ้มให้เธอแบบเป็นมิตรเธอเริ่มตระหนักว่าความเผ็ดและความเข้มข้นของอาหารไทยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่คนไทยภูมิใจ หลังจากอาหารเช้าซองอีบินตัดสินใจไปตลาดสดกลางเมืองเธออยากเห็นชีวิตคนไทยจริงๆแต่สิ่งที่เจอคือความอลหม่านของผู้คนรถเข็นและจักรยานยนต์วิ่งสวนทางกันเต็มไปหมด โอ้โหนี่มันเหมือนฉากแข่งรถในละครเกาหลีแต่ทุกคนยิ้มและไม่โกรธกันเลยเธอหัวเราะพลางถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ระหว่างเดินตลาด เธอเห็นแม่ค้าคนหนึ่งกำลังขายผลไม้สีสันสดใสและตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดังมากๆซองอีบินอดหัวเราะไม่ได้และเธอเริ่มเข้าใจว่าเสียงตะโกนของคนขายไม่ได้หยาบคายแต่คือวิธีการสื่อสารและเรียกลูกค้าในชีวิตประจำวัน ต่อมาเธอไปลองผัดไทยร้านเล็กๆข้างทางเจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคนที่ยิ้มแย้มและถามว่าเธอชอบรสชาติแบบไหนซองอีบินสั่งแบบหวานน้อยแต่สิ่งที่เธอได้รับคือผัดไทยที่รสจัดและมีกุ้งสดเต็มคำโอ้อร่อยเกินคาดเธอพูดพลางตักเข้าปากอย่างรวดเร็วความเผ็ดความเปรี้ยวและความหวานรวมกันเป็นรสชาติที่ทำให้เธอหัวเราะด้วยความประหลาดใจ แต่บทเรียนที่แท้จริงเกิดขึ้นตอนที่เธอไปลองต้มยำกุ้งเธอคิดว่ารสชาติคงเหมือนที่เคยกินในร้านไทยในเกาหลีแต่พอชิมคำแรกน้ำซุปร้อนๆรสจัดจ้านเหมือนไฟพุ่งเข้าปากเธอแทบล้มเก้าอี้และหัวเราะจนน้ำตาไหล โอ้ฉันคิดผิดอีกแล้วคนไทยสามารถทานรสนี้ได้ทุกวันจริงๆเหรอเธอคิดพลางพยายามซดน้ำต้มยำอย่างใจกล้า เมื่อกินเสร็จซองอีบินเดินไปแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อพักผ่อนและคิดทบทวนสามวันที่ผ่านมาเธอเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เธอเคยหัวเราะไม่ใช่ความผิดปกติแต่เป็นความงดงามและเอกลักษณ์ของประเทศไทย วันนั้นซองอีบินตัดสินใจลองเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทยง่ายๆเช่นอร่อยเผ็ดและขอบคุณเธอพูดผิดหลายครั้งแต่คนรอบข้างกลับยิ้มให้และชื่นชมความพยายามของเธอ เธอเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างความเข้าใจแบบนักท่องเที่ยวกับความเข้าใจแบบผู้ที่ยอมรับวัฒนธรรมจริงๆหัวเราะของเธอเริ่มเปลี่ยนจากเยาะเย้ยเป็นความสนุกและความเคารพ ก่อนกลับโรงแรมเธอซื้อผลไม้ไทยใส่ตะกร้าเดินกลับเธอหัวเราะกับตัวเองที่เคยคิดว่าไทยคงง่ายเหมือนละครแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าความซับซ้อนและความวุ่นวายต่างหากคือเสน่ห์แท้ของเมืองไทย ซองอีบินนอนหลับคืนนี้พร้อมรอยยิ้มเธอรู้แล้วว่าสามวันของเธอในไทยไม่ใช่เพียงแค่การท่องเที่ยวแต่คือบทเรียนชีวิตที่สอนให้เธอเปิดใจและหัวเราะไปกับความแตกต่าง เช้าวันใหม่ซองอีบินตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกสดชื่นเธอรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ออกไปสัมผัสชีวิตจริงของคนไทยมากกว่าการเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวเธอตัดสินใจเริ่มต้นวันด้วยการไปตลาดเช้าวัดสวยเพื่อดูชีวิตชาวบ้านแบบใกล้ชิด ทันทีที่ก้าวเข้าไปซองอีบินสังเกตเห็นผู้สูงอายุที่นั่งขายผักและผลไม้บนผ้าปูพื้นทุกคนยิ้มและทักทายเธอด้วยความเป็นมิตรเธอพยายามพูดว่าสวัสดีค่ะด้วยสำเนียงเกาหลีแบบไทยๆแต่ผู้สูงอายุหัวเราะและพยักหน้ารับพลางพูดคำไทยสั้นๆเธอฟังไม่ออกทั้งหมดแต่ก็รับรู้ถึงความอบอุ่นและไมตรี ต่อมาเธอเจอกลุ่มเด็กนักเรียนไทยกำลังเดินไปโรงเรียนเด็กๆเห็นเธอก็ทักทายและยิ้มให้ซองอีบินหัวเราะออกมาด้วยความน่ารักของพวกเขาและลองพูดคำไทยง่ายๆเช่นสวัสดีค่ะและขอบคุณเด็กๆตอบกลับอย่างสดใสทำให้เธอรู้สึกใกล้ชิดกับคนไทยมากกว่าที่เคยคิด หลังจากเดินชมตลาดซองอีบินตัดสินใจไปเรียนทำอาหารไทยที่ร้านเล็กๆเธออยากลองทำต้มยำกุ้งและผัดไทยด้วยตัวเองครูสอนอาหารเป็นผู้หญิงใจดีเธอสอนซองอีบินอย่างใจเย็นชี้แนะทุกขั้นตอนตั้งแต่การปรุงรสจนถึงการจัดจาน ซองอีบินเริ่มเข้าใจว่าความยากของการทำอาหารไทยไม่ได้มาจากวัตถุดิบแต่เกิดจากรสชาติที่ซับซ้อนและต้องใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนเธอหัวเราะกับตัวเองที่เคยคิดว่าอาหารไทยง่ายเหมือนในร้านเกาหลีแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าทุกเมนูคือศิลปะและความรักของผู้ปรุง หลังจากเรียนทำอาหารเธอเดินทางไปวัดท้องถิ่นเพื่อชมพิธีบูชาและทำบุญซองอีบินสังเกตเห็นชาวบ้านมาร่วมทำบุญด้วยความตั้งใจและรอยยิ้มเธอพยายามสังเกตวิธีการใส่บาตรและการถวายอาหารให้พระภิกษุ นี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเต็มไปด้วยความเคารพฉันไม่ควรหัวเราะเมื่อเห็นมันในทีแรกเธอคิดในใจและเริ่มเข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยเต็มไปด้วยความหมายและความตั้งใจที่ลึกซึ้ง ระหว่างทางกลับโรงแรมเธอเจอชายหนุ่มคนหนึ่งช่วยหญิงชราข้ามถนนซองอีบินสังเกตแล้วคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เต็มไปด้วยความห่วงใยและน้ำใจเธอหัวเราะกับตัวเองที่เคยคิดว่าคนไทยจะเรียบร้อยหรือสงบแบบในละครแต่ความจริงคือคนไทยแสดงความมีน้ำใจผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆทุกวัน เย็นวันนั้นเธอเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำเล็กๆของชาวบ้านเธอได้ลองชิมอาหารหลากหลายแบบที่ไม่เคยเห็นและได้พูดคุยกับคนไทยอย่างใกล้ชิดซองอีบินเริ่มรับรู้ว่าการหัวเราะของเธอตอนแรกเป็นการตัดสินอย่างรวดเร็วโดยไม่เข้าใจบริบท ก่อนกลับโรงแรมเธอนั่งมองท้องฟ้ากรุงเทพขณะดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าความคิดของเธอเริ่มเปลี่ยนจากการหัวเราะเยาะเป็นความชื่นชมและการยอมรับ ฉันคิดผิดประเทศไทยไม่เหมือนในหัวของฉันเลยทุกอย่างวุ่นวายแต่เต็มไปด้วยชีวิตน้ำใจและรอยยิ้มฉันควรหัวเราะไปกับความสวยงามนี้ไม่ใช่หัวเราะเยาะมันซองอีบินคิดในใจพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น วันนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอเริ่มเปิดใจและเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัวซึ่งจะนำไปสู่ประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและหัวเราะแบบเข้าใจในตอนที่ห้า ซองอีบินตื่นเช้าอีกวันด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นเธอวางแผนจะไปเชียงใหม่เพื่อสัมผัสบรรยากาศเมืองเหนือและวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่เธอไม่รู้เลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทำให้เธอหัวเราะอย่างเข้าใจมากที่สุด เริ่มต้นที่สนามบินกรุงเทพเธอพบว่าตั๋วเครื่องบินที่ซื้อมาถูกต้องแต่เจ้าหน้าที่สนามบินพูดภาษาไทยเร็วมาก เธอพยายามถามคำถามหลายรอบแต่ก็เข้าใจเพียงบางส่วนเท่านั้นเธอหัวเราะกับตัวเองและคิดว่าฉันต้องใช้ภาษากายให้มากที่สุดแล้ว เมื่อขึ้นเครื่องเธอเจอนักท่องเที่ยวไทยหลายคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องแต่พยายามช่วยเธอด้วยรอยยิ้มซองอีบินเริ่มรู้สึกว่ารอยยิ้มและน้ำใจสำคัญกว่าภาษาเธอหัวเราะในใจและคิดว่าฉันหัวเราะเพราะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจผ่านรอยยิ้มแทน เมื่อมาถึงเชียงใหม่เธอเช่ามอเตอร์ไซค์เล็กๆเพื่อไปดอยสุเทพแต่ทันทีที่ออกจากที่พักเธอก็เจอปัญหารถติดและทางโค้งแคบเธอเกือบเสียหลักหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็มีคนไทยยืนโบกมือช่วยและชี้ทางด้วยความใจดี โอ้นี่คือความวุ่นวายที่อบอุ่นใจเธอหัวเราะออกมาดังๆขณะพยายามเลี้ยวมอเตอร์ไซค์บนถนนคดเคี้ยว กลางวันซองอีบินไปตลาดวัฒนธรรมเชียงใหม่ที่เต็มไปด้วยสินค้าแฮนด์เมดและอาหารพื้นเมืองเธอเห็นแม่ค้าเรียกลูกค้าด้วยเสียงดังและท่าทางขำขันเธออดหัวเราะไม่ได้เพราะเหมือนแม่ค้ากำลังโชว์การแสดงตลกประกอบการขาย เธอพยายามพูดคุยกับคนขายผลไม้และอาหารพื้นเมืองแม้จะพูดไทยไม่คล่องแต่การหัวเราะร่วมกันและท่าทางช่วยสื่อสารทำให้เกิดมิตรภาพเล็กๆซองอีบินเริ่มเข้าใจว่าการหัวเราะไม่ใช่แค่ความสนุกแต่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารและเชื่อมต่อกับคนอื่น ต่อมาเธอไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าซึ่งเธอเคยคิดว่ามันเรียบง่ายแต่เมื่อเข้าร่วมจริงๆเธอเห็นคนท้องถิ่นเตรียมอาหารใส่บาตรด้วยความตั้งใจและสอนเด็กๆทำตามอย่างมีระเบียบแต่เต็มไปด้วยความรักและรอยยิ้มซองอีบินหัวเราะและคิดว่าฉันเคยหัวเราะเพราะคิดว่ามันง่าย แต่จริงๆมันคือศิลปะของน้ำใจและวัฒนธรรม ช่วงบ่ายเธอเข้าร่วมการทำผ้าไหมไทยที่ชุมชนหัตถกรรมทักษการทอผ้าและการลงสีที่ซับซ้อนทำให้เธอต้องตั้งใจเต็มที่ครูสอนมืออาชีพหัวเราะเมื่อเห็นเธอพยายามผิดพลาดหลายครั้งแต่สอนอย่างใจเย็น โอ้ฉันหัวเราะเพราะคิดว่ามันง่ายแต่ทุกอย่างที่นี่ลึกซึ้งและสวยงามเธอคิดในใจ เย็นวันนั้นซองอีบินเข้าร่วมประเพณีลอยโคมเชียงใหม่ความสวยงามของโคมที่ลอยขึ้นฟ้าพร้อมกับเสียงหัวเราะของผู้คนทำให้เธอประทับใจอย่างยิ่ง เธอปล่อยโคมพร้อมหัวเราะด้วยความสุขและน้ำตาเล็กๆซองอีบินเริ่มเข้าใจว่าความวุ่นวายความซับซ้อนและรอยยิ้มของคนไทยล้วนเป็นสิ่งที่ควรยอมรับไม่ใช่หัวเราะเยาะเธอคิดย้อนถึงสามวันที่ผ่านมาและยอมรับในใจว่าตัวเองคิดผิดตั้งแต่แรกเกี่ยวกับประเทศไทย ก่อนนอนเธอนั่งมองท้องฟ้าเหนือเชียงใหม่พลางหัวเราะกับตัวเองเพราะความคิดเดิมที่เคยมีเธอรู้แล้วว่าการหัวเราะแบบเข้าใจคือการเปิดใจรับทุกสิ่งรอบตัวซึ่งนี่จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับตอนที่หกที่จะพาเธอไปเจอชาวบ้านและวัฒนธรรมไทยในมุมลึกยิ่งขึ้น เช้าวันใหม่ซองอีบินตื่นขึ้นในเชียงใหม่ด้วยความตื่นเต้นเธอวางแผนไปหมู่บ้านชาวเขาและศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านแบบใกล้ชิด ทันทีที่ก้าวเข้าหมู่บ้านเธอถูกเด็กๆทักทายด้วยรอยยิ้มและคำทักทายแบบพื้นเมืองเธอพยายามตอบกลับแต่คำพูดเต็มไปด้วยสำเนียงผิดเพี้ยนเด็กๆหัวเราะกับสำเนียงของเธอแต่ไม่ได้หัวเราะเยาะพวกเขาหัวเราะอย่างเป็นมิตรซองอีบินก็หัวเราะตามด้วยความอบอุ่นใจ ต่อมา เธอได้ลองสวมชุดชาวเขาและเรียนการทอผ้าพื้นเมืองครูผู้หญิงหัวเราะอย่างอารมณ์ดีเมื่อเห็นเธอพยายามถักผ้าแบบผิดๆหลายครั้งแต่ค่อยๆสอนทีละขั้นตอนซองอีบินเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ หลังจากนั้นเธอเข้าร่วมการทำอาหารพื้นเมืองชาวเขาเช่นลาบเหนือแกงฮังเลและน้ำพริกพื้นบ้านกระบวนการทำอาหารเต็มไปด้วยขั้นตอนซับซ้อนและความละเอียดเธอหัวเราะกับตัวเองที่เคยคิดว่าอาหารไทยง่าย แต่ตอนนี้เห็นถึงความตั้งใจและความพิถีพิถันของชาวบ้าน ช่วงบ่ายซองอีบินเดินชมทุ่งนาของชาวบ้านและเรียนรู้การปลูกข้าวเธอพยายามช่วยนวดข้าวกับชาวบ้านแต่กลับลื่นล้มลงบ้างทำให้ชาวบ้านหัวเราะอย่างใจดีแต่ไม่เยาะเย้ยเธอหัวเราะตามและเริ่มเข้าใจว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะสามารถเชื่อมคนต่างวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ต่อมาซองอีบินได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านผู้เฒ่าบอกเล่าถึงชีวิตในหมู่บ้านความยากลำบากและความสุขในวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายเธอนั่งฟังด้วยความสนใจและหัวเราะเบาๆกับเรื่องเล็กๆที่ผู้เฒ่าพูดเช่นเรื่องเด็กๆแอบซ่อนของเล่นหรือเรื่องสัตว์ในหมู่บ้านที่ทำให้ทุกคนขำกัน ในตอนเย็นซองอีบินเข้าร่วมงานรื่นเริงท้องถิ่นมีการละเล่นการเต้นพื้นเมืองและการร้องเพลงพื้นบ้านเธอถูกเชิญให้เข้าร่วมเต้นด้วยและแม้จะเต้นผิดจังหวะจนตัวเองหัวเราะออกมาคนรอบข้างกลับหัวเราะด้วยความสนุกสนานและต้อนรับอย่างอบอุ่น โอ้นี่คือประเทศไทยจริงๆเธอคิดในใจไม่ใช่ภาพจากรีวิวหรือละครแต่เป็นชีวิตน้ำใจและรอยยิ้มของคนจริงๆก่อนกลับโรงแรมซองอีบินนั่งมองพระอาทิตย์ตกบนยอดเขาและคิดย้อนถึงสามวันที่ผ่านมาความคิดของเธอเริ่มเปลี่ยนจากหัวเราะเยาะเป็นหัวเราะเข้าใจและชื่นชม เธอรู้แล้วว่าการหัวเราะไม่ใช่การตัดสินแต่เป็นการเรียนรู้และยอมรับความแตกต่าง คืนนี้ซองอีบินนอนหลับด้วยรอยยิ้มเธอรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นในใจและพร้อมรับประสบการณ์ต่อไปในตอนที่เจ็ดซึ่งจะพาเธอไปเจอเหตุการณ์วุ่นวายกลางเมืองกรุงเทพแบบขำขันและอบอุ่นใจ หลังจากใช้เวลาเรียนรู้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้านซองอีบินกลับมายังกรุงเทพด้วยความตื่นเต้นเธออยากสัมผัสความวุ่นวายของเมืองหลวงอีกครั้งแต่คราวนี้เธอมีมุมมองที่ต่างออกไปหัวเราะแบบเข้าใจ ทันทีที่ก้าวออกจากสนามบินเธอพบกับรถติดยาวเป็นกิโลเมตรเธออดหัวเราะไม่ได้เพราะทุกครั้งที่รถขยับชาวกรุงเทพก็พยายามใช้สัญญาณมือและแตรสื่อสารกันซองอีบินเริ่มเข้าใจว่าความวุ่นวายของรถติดไม่ได้ทำให้คนหงุดหงิดแต่เป็นเรื่องปกติและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเมือง ระหว่างทางเธอเห็นแม่ค้ารถเข็นขายอาหารริมถนนพูดเสียงดังและเรียกลูกค้าเหมือนการแสดงเธอหัวเราะออกมาเพราะมันดูเหมือนการแข่งขันประกาศขายของที่เธอเคยเห็นเมื่อครั้งแรกแต่คราวนี้เธอเข้าใจนี่คือการสร้างบรรยากาศสนุกสนานและดึงดูดลูกค้า ซองอีบินตัดสินใจไปตลาดนัดกลางคืนที่เต็มไปด้วยคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวเธอเดินชมของที่ระลึกและอาหารพื้นเมืองแต่คราวนี้ไม่เพียงแค่หัวเราะเยาะเธอหัวเราะไปกับผู้คนที่พยายามอธิบายสินค้าให้เธอฟังแม้จะใช้ภาษากายและภาษาท้องถิ่น ระหว่างเดินตลาดเธอเห็นเด็กๆเล่นว่าวและคนสูงอายุปั่นจักรยานช้าๆเธอหัวเราะอย่างอบอุ่นใจเพราะทุกอย่างเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความเรียบง่ายที่อบอุ่น ต่อมาซองอีบินลองรถตุกๆที่วิ่งสวนกับมอเตอร์ไซค์และรถยนต์เธอเกือบหล่นหลายครั้งแต่คนขับหัวเราะและช่วยชี้ทางให้เธอหัวเราะตามด้วยความสนุกสนานและคิดว่านี่คือชีวิตจริงของคนกรุงเทพที่เต็มไปด้วยความอดทนและรอยยิ้ม ช่วงบ่ายเธอไปวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังคราวนี้ซองอีบินไม่เพียงแค่ถ่ายรูปแต่สังเกตผู้คนที่มาทำบุญและไหว้พระเธอเห็นรอยยิ้มความเคารพและความตั้งใจของทุกคนจนเข้าใจว่าการแสดงออกของวัฒนธรรมไม่ได้จำเป็นต้องซับซ้อนแต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง เย็นวันนั้นซองอีบินเข้าร่วมกิจกรรมการลอยโคมในกรุงเทพแม้ว่าจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าเชียงใหม่แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวเธอหัวเราะพร้อมกับโคมที่ลอยขึ้นฟ้าและคิดว่าหัวเราะนี้คือการยอมรับและเข้าใจความแตกต่าง ก่อนกลับโรงแรมเธอนั่งมองวิวกรุงเทพยามค่ำคืนถนนที่สว่างไสวผู้คนที่เดินไปมาและรถที่ยังติดอยู่เต็มถนนเธอหัวเราะเบาๆกับตัวเองเพราะเคยคิดว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยและสงบเหมือนในละครแต่ตอนนี้เธอเข้าใจความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยชีวิต คืนนี้ซองอีบินนอนหลับด้วยรอยยิ้มและพร้อมสำหรับตอนที่แปดที่จะพาเธอไปพบประสบการณ์สุดขำขันกับเพื่อนใหม่คนไทยซึ่งจะทำให้เธอหัวเราะจนเข้าใจถึงความอบอุ่นของมิตรภาพ เช้าวันใหม่ซองอีบินตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งเธอวางแผนไปเรียนรู้ชีวิตคนไทยผ่านการทำกิจกรรมกับคนท้องถิ่นครั้งนี้เธอจะได้พบเพื่อนใหม่คนไทยซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเข้าใจประเทศนี้มากขึ้น ซองอีบินเริ่มต้นวันด้วยการไปศูนย์ชุมชนท้องถิ่นที่มีการสอนทำงานฝีมือและกิจกรรมสร้างสรรค์เธอเจอเด็กและวัยรุ่นคนไทยหลายคนซึ่งบางคนพูดอังกฤษไม่คล่องแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความกระตือรือร้น ทันทีที่เริ่มกิจกรรมเด็กๆและซองอีบินต้องทำงานฝีมือร่วมกันเธอพยายามทำงานตามคำสอนของครูแต่หลายครั้งที่ผลงานออกมาไม่สมบูรณ์เด็กๆหัวเราะอย่างอารมณ์ดีแต่ไม่ใช่หัวเราะเยาะเธอหัวเราะตามด้วยความสนุกสนาน โอ้นี่แหละหัวเราะแบบเข้าใจและอบอุ่นใจซองอีบินคิดพลางพยายามปรับมือให้ทำงานได้ดีขึ้น หลังจากทำงานฝีมือเสร็จพวกเขาไปเล่นเกมพื้นบ้านไทยเช่นเกมลากเชือกและวิ่งแข่งซึ่งเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงหัวเราะซองอีบินหัวเราะอย่างเต็มที่เมื่อเธอวิ่งแข่งกับเด็กๆแต่สะดุดล้มกลางสนามเด็กๆรีบเข้ามาช่วยและหัวเราะไปพร้อมกับเธอ นี่แหละความอบอุ่นของคนไทยเธอคิดในใจหัวเราะร่วมกันแม้ล้มก็ยังสนุกสนาน ช่วงบ่ายซองอีบินได้ลองทำอาหารไทยกับเพื่อนใหม่เช่นต้มยำกุ้งและผัดไทยครูและเพื่อนใหม่คอยแนะนำและหัวเราะไปกับความผิดพลาดของเธอเธอหัวเราะกับตัวเองและเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดคือเรื่องปกติและเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ต่อมา เธอได้เรียนรู้มารยาทไทยและวิธีการทักทายแบบไหว้เพื่อนใหม่สอนเธออย่างใจเย็นแม้ตอนแรกเธอทำผิดหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทำให้เธอรู้สึกเข้าใจและไม่อาย เย็นวันนั้นพวกเขาไปลอยโคมเล็กๆริมแม่น้ำซองอีบินและเพื่อนใหม่ช่วยกันจุดโคมและปล่อยขึ้นฟ้าเธอหัวเราะพร้อมกับเด็กๆและเพื่อนใหม่พลางคิดว่าหัวเราะแบบนี้คือการยอมรับและเข้าใจความแตกต่าง ก่อนกลับโรงแรมซองอีบินนั่งคุยกับเพื่อนใหม่เธอรู้สึกว่าความอบอุ่นและความสนุกสนานเกิดจากมิตรภาพและการหัวเราะร่วมกันไม่ใช่แค่สถานที่หรืออาหาร คืนนี้เธอหัวเราะกับตัวเองและย้อนคิดถึงวันที่มาถึงประเทศไทยครั้งแรกเธอหัวเราะเพราะคิดผิดและไม่เข้าใจแต่ตอนนี้หัวเราะเพราะเข้าใจและชื่นชม ซองอีบินนอนหลับด้วยรอยยิ้มและพร้อมสำหรับตอนที่เก้าซึ่งจะพาเธอไปเจอเหตุการณ์สุดวุ่นวายและประสบการณ์ที่ทำให้เธอหัวเราะแบบสุดขั้ว ซองอีบินตื่นเช้าวันใหม่ในกรุงเทพด้วยความตื่นเต้นเธอวางแผนจะไปสำรวจย่านชุมชนเก่าและตลาดริมถนนเพื่อสัมผัสชีวิตคนไทยแบบเต็มๆแต่วันนี้คือวันที่เธอจะพบเหตุการณ์สุดวุ่นวายและขำขันหลายเรื่อง เริ่มจากการเดินทางด้วยรถเมล์ท้องถิ่นเธอไม่คุ้นเคยเส้นทางและขึ้นผิดสายรถวิ่งไปจนเกือบถึงปลายทางซองอีบินหัวเราะกับตัวเองที่เคยคิดว่าไทยคงเรียบร้อยเหมือนในละครแต่คราวนี้เธอเห็นชีวิตจริงคนขึ้นลงรถเด็กนักเรียนหัวเราะคนขายของบนรถตะโกนเรียกลูกค้า เมื่อมาถึงตลาดริมถนนเธอตกใจเล็กน้อยกับความหนาแน่นของผู้คนและเสียงดังรอบตัวแต่คราวนี้หัวเราะออกมาด้วยความเข้าใจไม่ใช่เยาะเย้ยเธอเห็นแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงดังและตลกเหมือนการแสดงเธอหัวเราะพร้อมถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ซองอีบินได้ลองอาหารริมทางหลายชนิดทั้งข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวและส้มตำเธอหัวเราะเบาๆกับความเผ็ดและรสจัดที่เคยทำให้เธอแทบล้มคราวก่อนคราวนี้เธอเข้าใจว่าทุกอย่างมีรสชาติและความตั้งใจของผู้ปรุง ต่อมาเธอเข้าร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเด็กท้องถิ่นเช่นการเล่นว่าวและวิ่งแข่งในตลาดเด็กๆหัวเราะชอบใจและเชิญเธอร่วมสนุกเธอหัวเราะเต็มที่แม้จะสะดุดล้มหลายครั้งแต่เด็กๆยืนช่วยและหัวเราะด้วยกัน ช่วงบ่ายเธอไปศูนย์ศิลปะพื้นบ้านเพื่อเรียนทำเครื่องปั้นดินเผาครูหัวเราะเมื่อเห็นเธอปั้นผิดรูปหลายครั้งแต่ค่อยๆสอนอย่างใจเย็นซองอีบินหัวเราะกับตัวเองและเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ หลังจากนั้นเธอเดินเล่นถนนคนเดินยามเย็นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและชาวบ้านขายของต่างๆเธอเห็นเด็กๆเล่นดนตรีข้างทางสุนัขวิ่งเล่นและแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าอย่างสนุกสนานทุกเหตุการณ์ทำให้เธอหัวเราะแบบเข้าใจและชื่นชม ก่อนกลับโรงแรมซองอีบินนั่งมองวิวกรุงเทพยามค่ำคืนถนนสว่างไสวผู้คนเดินไปมารถติดเต็มถนนแต่ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยรอยยิ้มเธอหัวเราะกับตัวเองที่เคยคิดว่าความวุ่นวายคือเรื่องน่ารำคาญแต่ตอนนี้เข้าใจว่ามันคือเสน่ห์ของชีวิตไทย เช้าวันสุดท้ายในประเทศไทยซองอีบินลุกขึ้นด้วยความรู้สึกเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นใจหลังจากสามวันแห่งการเรียนรู้หัวเราะและประสบการณ์วุ่นวายเธอรู้แล้วว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่เธอเคยคิด เริ่มต้นวันด้วยการไปตลาดเช้าซองอีบินเดินชมสินค้าพื้นเมืองแม่ค้าหัวเราะเรียกลูกค้าและเด็กๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเธอหัวเราะไปกับทุกอย่างคราวนี้หัวเราะด้วยความเข้าใจและชื่นชมไม่ใช่หัวเราะเยาะเหมือนครั้งแรก ต่อมาเธอไปวัดและทำบุญถวายสังฆทานซองอีบินเห็นผู้คนทักทายกันด้วยรอยยิ้มเด็กๆเล่นใกล้ๆอย่างร่าเริงแต่ไม่รบกวนความสงบเธอหัวเราะเบาๆและคิดว่าความสมดุลระหว่างความวุ่นวายและความสงบเป็นเสน่ห์ของประเทศไทย ช่วงบ่ายเธอไปร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาคราวนี้เธอสั่งอาหารไทยทุกอย่างที่เคยลองทั้งต้มยำกุ้งผัดไทยส้มตำและอาหารท้องถิ่นอื่นๆเธอหัวเราะกับความทรงจำของรสเผ็ดและเข้มข้นที่เคยตกใจเมื่อตอนแรกคราวนี้หัวเราะเพราะเข้าใจว่าทุกจานเต็มไปด้วยศิลปะและความรักของผู้ปรุง เย็นวันนั้นซองอีบินเข้าร่วมกิจกรรมลอยโคมริมแม่น้ำกับเพื่อนใหม่ที่รู้จักระหว่างทริปเธอหัวเราะเต็มเสียงขณะปล่อยโคมขึ้นฟ้ามองเห็นโคมหลายร้อยลอยสูงพร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้คนรอบตัวเธอคิดว่าหัวเราะแบบนี้คือการยอมรับและเข้าใจความแตกต่างอย่างแท้จริง ก่อนกลับซองอีบินนั่งมองวิวกรุงเทพยามค่ำคืนถนนที่เต็มไปด้วยชีวิตรถที่ติดเต็มถนนผู้คนที่เดินไปมาและเสียงหัวเราะของเด็กๆเธอหัวเราะกับตัวเองอีกครั้งพร้อมรู้สึกว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยความวุ่นวายชีวิตมิตรภาพและความอบอุ่นใจ โอ้ฉันคิดผิดมาตลอดสามวันแรกฉันหัวเราะเพราะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ฉันหัวเราะเพราะเข้าใจและชื่นชมประเทศไทยจริงๆซองอีบินคิดในใจ ในเวลานั้นเธอรู้สึกถึงการเติบโตในใจเธอได้เรียนรู้ว่าความวุ่นวายความซับซ้อนและรอยยิ้มของคนไทยล้วนเป็นสิ่งที่ควรยอมรับและการหัวเราะที่แท้จริงคือหัวเราะไปกับชีวิตไม่ใช่หัวเราะเยาะ คืนนี้ซองอีบินนอนหลับด้วยรอยยิ้มกอดความทรงจำทั้งสามวันไว้ในใจเตรียมตัวกลับเกาหลีด้วยมุมมองใหม่และหัวใจเต็มไปด้วยความเข้าใจ เรื่องราวของเธอจบลงอย่างสมบูรณ์จากหญิงสาวชาวเกาหลีที่หัวเราะเยาะประเทศไทยตอนแรกกลายเป็นคนที่หัวเราะไปกับชีวิตจริงของไทยด้วยความเข้าใจและชื่นชม จบ